ต้อนรับทุกทุกท่านนะเจ้า และก็ตามมาด้วยนะเจ้า ขบวนที่หนึ่งนะเจ้า อันนี้หกขบวนนี้เขาเริ่มมีการประกวดนะเจ้า ขบวนที่หนึ่งเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยประชาชนหมู่ที่หนึ่งบ้านสันต้นเปาเจ้า สีฟ้าโดดเด่นมาเลยนะเจ้าวันนี้ เปิ้นว่าขบวนที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งบ้านสันต้นเปาคนงามคนหน้าตาดีนักอีนะเจ้าหมู่หนึ่งเปิ้นก็ค่อยบอกกับเขาว่าหน้าตาดีแล้วขอหุ่นดีตัวละกันอีนะเจ้า อันนี้หมู่ที่หนึ่งของเรานะเจ้าสีฟ้าละลานตานะเจ้าวันนี้ บรรยากาศกำลังดีเลยนะเจ้าพี่แอ๋วันนี้นะเจ้า
จ้าฟ้าฝนเป็นใจนะคะ วันนี้บ่ค่อยฮ้อนตาใดนะคะ แต่ก็มีแอบแดดฮ้อนนิดๆเนาะ
บอกว่าวันอะอย่างเท่ากับจวนกันออกกำลังกายได้มันก็เจ้าเปิ้นตึงบอกว่าให้ไขมันร้องไห้ออกมาเป็นเหงื่ออีนะเจ้าพี่แอ๋จักดีขนาดนะเจ้า
ใช่ อ๋อ ซึ่งวันนี้ก็ให้ให้เป็นไขมันก็ว่าไขมันให้เป็นเหงื่อก็บ่ฮู้เนาะประเดี๋ยวนี้
และแล้วนะเจ้า ขบวนที่สองนะเจ้าเคลื่อนเข้ามาสู่สนามเฮาแล้ว ขบวนที่สองเรื่องยาเสพติดโดยประชาชนหมู่ที่สี่บ้านขวโกของเรานะเจ้า
ขอต้อนรับพี่น้องหมู่สี่นะคะ บ้านขัวโกนะคะ มาในทีมของยาเสพติดนะคะ
วันนี้เปิ้ลแต่งตัวแฟนตาซีน่ารักขนาดเลยนะเจ้าพี่แอ๋
อ่าอันนี้จะได้เปรียบ ขบวนอื่นนิดนึงนะคะ วันนี้มีใส่หมวกตัวนี้เนาะแต่ดีที่วันนี้อากาศบ่ค่อยร้อนก็ใดนะคะก็ร่มรื่นเนาะ
เปิ้ล หมู่สี่นะเจ้าถ้าเขาหันหมู่สี่เขาจะรู้เลยว่าเปิ้ลเป็นคนที่น้ำใจดีงามขนาดเลยนะเจ้าหมู่สี่ของเราและหมู่สี่ก็อยากจะบอกเขาว่าไม่ถนัดรักษาหุ่นแต่ถนัดรักษาคุณมากกว่าอีว่าเจ้าเออเรียนเชิญหมู่สี่นะเจ้า
อ๋อ
ค่ะตามมาติดๆนะคะด้วยขบวนของหมู่ที่ห้าบ้านหนองอึ่งนะคะ ในธีมของปัญหาหมอกควันค่ะ ขอต้อนรับนะคะ
มาแล้วนะเจ้าวันนี้เราร่วมอกร่วมใจกันช่วยกันรณรงค์นะเจ้าเรื่องการออกกำลังกายเรื่องงานปล่อยสุขภาพนะเจ้าบอกว่าฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรแต่เราก็สู้ๆนะเจ้าเพื่องานในวันนี้นะเจ้า
ค่ะวันนี้เน้นสนุกนะคะไม่เน้นสวยงามค่ะเพราะว่าเริ่มเข้ามานี่ดูงานของเราก็จะมีเลอะเทอะนิดนึงนะคะแต่เพื่อความสนุกสนานเราบ่ยั่นนะคะเรื่องของ ขี้เปื้อขี้โคลนนี้นะคะเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะคะวันนี้และคิดว่าวันนี้ทั้งวันน่าจะสนุกสนานกับการเปื้อนโคลนกันทั้งวันนะคะ